สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้พ่อบ้านก็ ถ่ายคลิปอีกแล้วพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้รับชม มื้อนี้ช่างเลยเข้ามาเฮ็ดงานคือเก่าเพราะว่าเมื่อวานวันหยุดเนาะ วันปิยะ มื้อนี้ก็ ถ่ายทำให้เบิ่งอีก ตอนนี้ก็เจ้าก็เทพื้นเสร็จเรียบร้อย รอแต่กระเบื้องมาปูพี่น้อง ขอบสระ ขอบสระเพิ่นก็เทแล้ว เทปรับระดับ ปรับระดับพื้น สร้างก็เชื่อมโครงเหล็ก เฮ็ดประตู หนทางย่างเข้ามาพี่น้อง ตัวนี้ก็ปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็สิเฮ็ดบันไดขึ้นหม้องนี้พี่น้อง ขึ้นเป็นห้อง เจ้าก็เชื่อมโครงเหล็กอยู่ ขอบสระพี่น้อง ขอบสระนี่มันก็ปูจั่งซี้ล่ะ เทพื้นปรับระดับ ถึงที่เดิมครับ นี่ก็เจ้าก็เอาดินออกอีก <coughs> ว่ามื้อก่อนนี่เอาท่านเอาออกเบิด นี่ก็มาเริ่มอีกพี่น้อง มื้อนี้แดดมื้อนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งไอ้หน้าบ้าน เจ้าขนดินออกพี่น้อง อันนี้ก็เจ้าก็มาขนออก แล้วก็ดินใหม่มาเท ปรับพื้นใหม่พี่น้อง อันนี้ก็จะขุดดินออกพี่น้อง ปรับระดับมันลงต่ำกว่าคานตัวนี้
ตอนตอนน้ำออกแบบว่าก่อนตอนไหนตอนไหนตอน
ดินมากองไว้นี่พี่น้อง ดินมากองไว้ข้างนอกบ้าน นี่นะครับเพิ่นก็เอาออกมาไว้หน้าบ้าน เพราะว่าบ่มีหม้องไว้ข้างใน ข้างในมันเต็ม ข้างในมันแคบก็ต้องไว้หน้าบ้าน อันนี้ก็ไล่ทาสีแล้วทาเป็นสีดำ เหลือแต่ไม้ <coughs> เอามายิงใส่เป็นไม้ละเนง ตามขอบขอบนี่ ดินตรงนี้ก็ออกเสร็จ เหลือแต่ทุบไป ปูนออก ปูนเป็นแผ่นอยู่เลย ต้องเอาออกให้มันพื้นเท่ากัน ฝาท่อนี่ต้อง ยังไงดีเนาะเนี่ยฝาท่อนี่ บายตรงนี้ เอาออกแล้วก็สูงเลย ดูดิ สูงมาก อันนี้ป้าเขาก็ทาสี ออกเหล็กไม่ให้กันสนิม นี่ไปขุดที่ดินที่ยังไม่เสร็จ ออกให้หมด วันนี้คนงานอาจจะน้อยละ เหมือนต้อง ต้องแยกใหญ่อย่างเงี้ย
เออแยกเล็กตายครับ
อืม
งานถนน
เสียงก็จะดังเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ผสมปูน ผสมปูนปูกระเบื้องพี่น้อง วันนี้เสียงดังนะพี่น้อง มีแต่แยกกับแยกมือ ตู้ก็เริ่มเข้ารูปเข้ารอยละ กำลังสวย นี่พี่น้อง ตรงนี้เป็นห้องรองเท้าเบิดเลย ใส่รองเท้า เป็นสีดำนะก็สิเฮ็ด ชั้นว่าง เดี๋ยวพาเบิ่งข้างในพี่น้อง เจ้ายิ่งยังตัดตัด ไปดู <laughs> เดินทะลุ เดินทะลุฟังนี่พี่น้อง โอ้ห้องเฮ็ดงาน ตอนนี้ก็เหลือเยอะอยู่น่าจะถึง เมษามั้งถึงจะเสร็จ โครงหลังคาห้องเครื่องก็เราก็ ตีโครงเสร็จเรียบร้อย ก็เหลือแต่ เอาฝากซิล่ามาปิด มันเป็นไม้ระแนง มาปิดห้องไม่ให้น้ำเข้า อันนี้เราจะทำยังไง ขุดดินออกพี่น้อง ปรับหน้าดินใหม่ อืมตอนนี้ก็ถึงพุ่นแล้วพี่น้อง ชึบชึบชึบ
โอเคใช่ไหมระดับ
ครับ
เออข้างบนจะสูงหน่อย
ก็เอาลงประมาณ <coughs> ลงหลายอยู่พี่น้อง ตรงขอบมันเลย
เล็กสตาร์ทไม่พี่ก่อน
อืมพี่น้องก็จะเอา ต้นไม้ออกแล้วพี่น้อง ตรงนี้ก็เอาออกเพราะว่าก็จะปรับหน้าดินใหม่ เนี่ยก็จะถอนออก ถอนออกกองไว้เสียดายอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันหก ข้างในก็ออกเบิดเลยคน กองไว้นี่ใครอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ตัวนี้ก็ไว้ที่หลังพี่น้อง เนี่ย แต่ก่อนนี่เป็นพุ่มอ้อมมาล่ะนี่เป็นพุ่มอ้อม นี่ขนออกเพราะว่าเฮ็ด หน้าดินใหม่ก็ต้องเคลียร์ออกเบิดแล้วค่อยมาปลูกใหม่ ตรงนี้ก็เอาออก มันอยู่ข้างๆนี่แต่ก่อนนี่เต็ม เนี่ย แต่ก่อนนี่เต็มเลยข้างๆอันนี้ก็เอาออก ต้นกล้วยด่างก็งามคือเก่าพี่น้อง เสียดายเลยบ่ให้เขาเจ้าออกซื้อมาต้นละสี่หมื่นเนาะ นี่ลูกมันกำลังขึ้น เห็นบ่ โอ้ย้อนแสง เนี่ย เห็นบ่พี่น้องกล้วยด่าง ใบก็ด่าง นี่หน่อมันหน่อมันกำลังขึ้น ก็สิเก็บไว้ กลับบ้านกลับอุดรก็สิเอาไปให้เอื้อยอยู่พี่น้อง ไปเพิ่นปลูกไว้ ใบน้อยๆมันกำลังด่างงาม ได้ปรับเบิดละพื้น พื้นที่ปรับเบิดเลย อันนี้ก็ปักชำไว้พี่น้อง เอามาปักชำไว้ เพื่อมันงอก เนี่ย ดอกกำลังงามเลย อันนี้ก็ต้นกวักมรกต เอายอดมันปักปักชำไว้พี่น้อง หรือว่าจะเปลี่ยนจั่งซี้แหละ เนี่ยตัวที่ปักซ้ำดอกงามบ่พี่น้อง ใบสวยเลยนี่ ปลูกไว้ในบ้านนั่นมันก็รดน้ำ พี่น้องก็จะเคลียร์พื้นที่ ปรับพื้นที่ใหม่พี่น้อง สวนทุก ชั่วโมงเลยสองทาง สองทางก็จะปรับออกโอ้ ต้นไม้ต้นไหลออกเบิด ปรับพื้นที่มันเรียบพี่น้อง แล้วก็จะสิเอาหญ้ามาปู หญ้าปูตัวนี้ อันนี้ก็ออกหมดละ อันนี้รื้อออกเบิดเลยพี่น้องต้นไม้ รื้อออกเพราะไปไปปลูกใหม่ไปซ้ำใหม่ เวลามานั่นก็ค่อยกลับขึ้นมาปลูก
เอาหน่อยรถก้มมา เดี๋ยวเดินทางก่อน
นี่เจ้าก็ออกพี่น้องเปลี่ยนเอือดเตือด โล่งดีแล้วก็ปลูกหญ้า เอาหญ้ามาปลูกพี่น้อง นี่ก็ไม้ละแนง อืมลงแล้วพี่น้องแกนละเอียดเตือด ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ช่วยกันคนละไม้คนละมือแป๊บเดียวเสร็จ คุณก็จะไปเช็ดประตู ทางเขา เป็นแกดแกดอยู่ หายละ ไม้ระแนงพี่น้องเอามาส่ง มันก็โล่ง ไม่เหลืออะไรเลยต้นไม้ นี่แหละทำสวนไม้พี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละ ทำสวนใหม่ โล่งเลยพี่น้อง ลอกไปพุ่นเลยพี่น้อง ลอกออกลอกเศษปูนออก ลอกเศษปอกเศษปูนออกพี่น้องซอยกันคนละไม้คนละมือกันแล้วเนาะแป๊บเดียว ฝนก็มืดมาแล้วพี่น้อง มืดตึ๊บมาอีกแล้วฝน งานเดือนตุลาพฤศจิกใกล้จะเดือนพฤศจิกแล้ว เดือนเริ่มผ่านเริ่มเกี่ยวข้าวกันละ
นะ เดี๋ยวจะได้เอาไปด้วย เออเดี๋ยวผมกลับมาอยู่นะไอ้ไอ้ไอ้นั่น ไปแล้วนั่นน่ะ นะที่วางหลัง เดี๋ยวว่ามันใช่ ใช่เลยนะ ใช่ แล้วที่หมดเลย เนี่ย เดี๋ยวไป ว่าหน้าเราตามนี้ได้แล้วเลย มันก็เลยไล่ ออกเพื่อเขาประตูเลย
อ้าว มื้อนี้พ่อบ้านก็พามาเบิ่งช่าง เอาคนงานก็เฮ็ดงานพี่น้อง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเห็นคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีก ก็ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมมากดติดตามมาคอมเมนต์ให้พี่น้อง นี่พ่อบ้านก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ